ช่วงประมาณอายุ ยี่สิบสี่ ผมเกเรตามเพื่อนติดยาเสพติดครับ
อ๋อ
หนักเข้าก็เริ่มค้าศาลตัดสินโทษผมมา ห้า ปีครับ
ห้าปี
ผมได้เห็นแม่ผมเกาะลูกกรงแล้วก็ร้องไห้ ได้รู้ข่าวว่าแม่ผมเป็นมะเร็ง
ครับ
ห้า ปีนี้มันนานมากเลย ผมจะทำใจไม่ได้
ผู้ชายคนนี้คือนักล่าอัญมณี และอัญมณีที่เขาพูดถึงเนี่ยคือพลอยครับ
เจอของจริง แล้วก่อนที่แม่ผมจะเสียชีวิตน่ะ เข้าไปเจอกุพลอยใหญ่ มีมูลค่า สี่แสนบาท
คุณแม่ทิ้งเอาไว้ให้คุณแหละ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเก้ายุทธนาพึ่งตระกูลนะครับ อายุ สามสิบเจ็ด ปี มาจากจังหวัดจันทบุรีครับ ผมมีอาชีพนักล่าอัญมณีครับ ขุดพลอยครับ ขุดพลอย
คล้ายๆล่าสมบัติอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ แต่ของผมขุดพลอยครับ หาพลอย
วิธีการทำยังไงอะฮะวิธีการ
ก็เราก็ขุดจากหน้าดินลงไปนะครับ ในพื้นที่ที่เราขุดนะครับ จะมีความลึกอยู่ประมาณ สี่ เมตร
ครับ
ชั้นแรกหรือชั้นพลอยเนี่ยจะมีความหนาอยู่แค่ประมาณสักคืบเดียวเองครับ
ครับ
พอถึงชั้นแรกเสร็จเราจะเปิดอุโมงค์เข้าไปมีความลึกประมาณหลายวาเลยครับ
โอ้โห
นี่
กว่าจะได้แต่ละครั้งมันนานไหมฮะ
ครับ ก็บางทีเป็นเดือนไม่เจอเลยก็มีนะครับ อ่า หรือว่าบางทีเราเจอมาได้ราคาหลักแสนเลย สองแสนก็มี
ก็จบเลย
ครับ ได้ครับ
อ่าครับโอ้นะ
ใช่ ก็คุ้มอยู่
เริ่มต้นทำนานยังครับ
อาอาชีพนี้นะครับ ผมก็ทำตั้งแต่เด็กแล้วครับ ได้ช่วยแม่ได้เห็น ตั้งแต่เห็นทวด เห็นตา แล้วก็แม่จนมาถึงผมเนี่ยคือว่ารุ่นที่สี่แล้วครับ มา
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
มันเป็นงานที่แบบส่งต่อมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ ใช่
ครับผมแล้วขุดที่ไหนอะครับ
ก็ขุดในพื้นที่ที่สวนที่บ้านของตัวเอง
อ๋
ใช่ครับ
ครับ
อแล้ว
อืม
เรียนจบมาเคยไปทำอะไรอย่างอื่นไหมครับหรือว่าทำอาชีพนี้เลย
ก็ ก่อนที่ว่าจะมาขุดพลอยจริงๆจังๆนะครับ เมื่อก่อนผมก็เกเรนิดหน่อย แม่เลยส่งมาเรียนที่กรมอู่ทหารเรือ ช่างกรมอู่ทหารเรือครับ
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็จบไปบรรจุเป็นช่างทหารอยู่ที่สัตหีบ
ครับ
ช่วงประมาณอายุ ยี่สิบสี่ ผมก็เกเรตามเพื่อน ติดยาเสพติดครับ
ฮะ
เสพยาเสพติด ไปไปหนักเข้าก็เริ่มค้า เริ่มขาย จนติดคุกครับ
โอ้
ศาลตัดสินโทษผมมา ห้า ปี
ห้าปี
ครับ ตอนที่ผมโดนจับนะครับ ครั้งแรกเลยผมรู้สึกว่าผมหมดอิสรภาพแล้ว ผมได้เห็นแม่ผมเกาะลูกกรงแล้วก็ร้องไห้ ตอนนั้นผมรู้สึก ห้าปีนี้มันนานมากเลย ผมจะทำใจไม่ได้
อืม ครับ
อืม
ก็ติดคุกอยู่ได้ประมาณปีสุดท้าย ใกล้จะออกนะครับแม่ผม ได้รู้ข่าวว่าแม่ผมเป็นมะเร็ง
โอ้
เขามาเยี่ยมผมหลังจากที่เขาให้คีโมมา
ครับ
ครับเราก็ เห็นแม่มาโดยที่ว่าไม่มีผมแล้ว ครับแม่หัวโล้นมาแล้ว
ครับ
ตอนนั้นเรากลัวอย่างเดียวเลยคือว่าจะไม่ได้อยู่ออกไปดูทดแทนบุญคุณพ่อแม่
ครับ
ครับหลังจากนั้นมาผมก็ สวดมนต์ทุกคืนเลยชินบัญชรทุกคืนเลย ขอให้ผมเนี่ยได้ออกมา ได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่สักหน่อยก็ยังดีแล้วก็ได้มีโอกาสออกมาครับ ได้มีโอกาสทานแกเสียชีวิต ผมก็พูดตลอดผมก็ขอโทษแม่ตลอดเพราะว่าเรารู้ไงว่าแม่อยู่ได้อีกไม่นานแล้ว
อืม
อะไรที่เราจะต้องทำเราต้องทำแล้วครับ
แสดงว่าเก้ายังมีความรู้สึก
ครับ
โทษตัวเองไหมกับกับ
ทุกวินาทีครับ
กับเรื่องนี้
ทุกวินาทีตอนทุกวันนี้ผมยังคิดเลยว่าที่แม่ผมเป็นแบบนี้ก็เป็นว่าเพราะผม เครียดเพราะผมคิดมากเพราะผมจึงทำให้มะเร็งเกิดขึ้น ขึ้นบนสมองครับ
ครับ
อืม
แล้วก่อนที่แม่ผมจะเสียชีวิตน่ะแม่ผมได้บอกว่าเขาได้เริ่มขุดพลอยอ่ะ สวนในพื้นที่เนี้ยแล้วเขาไปเจอกุพลอยใหญ่เราก็ไปเริ่มขุดหลุมแรกเนี่ยตรงนั้นครับ
ครับ
ขอแม่ทุกวินาทีนะครับว่า ขอให้แม่ช่วยดลบันดาลว่าให้เรา ประสบความสำเร็จให้เราเจอพลอยนะมีมูลค่า เม็ดแรกที่ผมเจอนั่นขายไปได้ หกหมื่น บาทครับ
อืม
แล้วก็พอขุดเข้าไปได้อีกสักประมาณอีกศอกหนึ่งเม็ดที่สองมีมูลค่า สามหมื่น บาทที่ผมขายไป
ครับ
แล้วก็เม็ดที่ทำให้ผมติดใจมากที่สุดเลยก็คือเม็ดที่สาม มีมูลค่า สี่แสน บาทครับหนึ่งเม็ดครับ
อุ๊ยมัน
หลังจากนั้นผมติดใจการขุดพลอยผม มันทำให้ผม มีกำลังมีความหวังตลอดเวลาครับ
ไอ้ก้อนสี่แสนเนี่ยฮะ
ครับ
มัน ก้อนขนาดไหนฮะ
ก้อนขนาด ไม่ถึงกำมือเลยครับพลอยที่แพงไม่จำเป็นจะต้องใหญ่เสมอไปครับ
ก้อนโต ครับ
ครับ
แสดงว่า คุณแม่ ทิ้งเอาไว้ให้คุณแหละ
อืม
ครับก็น่าจะเป็นไปได้ครับ
ถึงถึงวันนี้ครับเก้าถ้าย้อนกลับไปแก้อะไรได้เนี่ยยังยังรู้สึกไหมว่าอยากกลับไปแก้อะไร
ผมจะไม่ทำตัวแบบนี้แน่นอนครับ ครับผมจะเชื่อฟังแม่ทุกอย่างเลยอ่า
ครับ
เขามอบสิ่งดีๆให้ผมทุกอย่างแต่ว่าผมไม่เคยรับเลยผมปฏิเสธทั้งหมดครับ เลือกที่ว่าจะเกเรเลือกที่ว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนมากกว่า
อืม
ครับ แล้ววันนี้จะมาแสดงความสามารถอะไรฮะ
ก็เกี่ยวกับการขุดพลอยเนี่ยครับ
อืม
อย่าบอกนะว่าคุณ
ครับ
ซุปเขาจะทำที่นี่เลยนะมิตรให้เป็นถ้ำไม่แน่นะเออ
อ้าว เออ
มา
<laughs> พร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมครับพร้อม
ความฝันที่เก้าอยากได้กลับไปคืออะไรครับ
เอ่อผมอยากจะขอทุนสักก้อนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำสวนตรงเนี้ยให้เป็นศูนย์การเรียนรู้การขุดพลอยแบบโบราณ ใช้มือขุดเลยไม่มีเครื่องจักรใดผสมเลย
โอ้ โอ้
เหรอฮะ
เอาเราเราเราคิดภาพในหัว
ใช่ครับ
เราคิดเราเราคิดต้องมีเครื่องเจาะแล้ววะไม่มี
อีกแบบ
ไม่มีไม่มีครับ
ขุดมือ
ขุดมือครับ
โอ้อยากเห็นอยากเห็น
นะ ใช่ครับ
อยากเห็น
คิดว่าคุณแม่น่าจะดีใจถ้าได้ไปสู่เรียนรู้
ครับน่าจะดีใจ
ครับผม พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับพร้อม
สู้ๆนะครับ
อุ้ยเราอยากเห็นมากครับเรายังไม่เคยเห็นแบบขุดพลอยแบบโบราณว่าจะเป็นยังไงนะฮะถาพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับ ครับผม้ ครับ
สวัสดีครับเก้าครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณเก้ามากๆที่มารายการนะครับขอบคุณมากครับท่านผู้การครับผู้ชายคนนี้คือนักล่าอัญมณีและอัญมณีที่เขาพูดถึงเนี่ยคือพลอยครับเมืองจันทร์เนี่ยเด่นมากเรื่องพลอย
ครับยินดีครับ ใช่ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกที่ในเมืองจันทร์มีพลอยถูกไหม
ใช่ครับไม่มีทุกที่ครับ
บังเอิญว่าพื้นที่ที่แม่ทิ้งไว้ให้เราเนี่ยมันมีสายแร่พลอยอยู่
ใช่
ท่านผู้การครับเดี๋ยว เก้าจะพามาให้ดูว่าพลอยที่ขุดพบเนี่ยลักษณะหน้าตาเขาเป็นอย่างไรทีมงานครับเชิญครับ ท่านคณะกรรมการครับและนี่คือของดีที่ขึ้นชื่อของเมืองจันทร์ครับพลอยเมืองจันทร์
ครับ
ใช่ครับ
บางเม็ดเก้าขุดเจอบางเม็ดไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เราจะมานำมาให้ท่านคณะกรรมการท่านผู้ชมได้ทราบว่าพลอยเมืองจันทร์นั้นงามอย่างไรไล่ไปจากเม็ดแรกตรงนี้นะครับเม็ดแรกนี้คืออะไรครับ
ครับบางเม็ด เม็ดแรกคือพลอยเขียวส่องครับสีมรกต
อ่าฮะ ครับ
เป็นพลอยดิบเขียวส่อง
ครับ
ต้องเข้าใจว่าพลอยดิบ
คำว่าพลอยดิบคืออะไรอ่ะ
พลอยดิบคือว่าพลอยที่ขึ้นมาจากดินและเจียระไนเลยไม่ต้องผ่านการเผาปรับปรุงคุณภาพใดๆนะครับ
ถ้าเกิดเป็นพลอยดิบแล้วเจียได้เลยเนี่ยดีไหม
สวยอะ
ดีครับมูลค่าเขาจะมีความสูงมากกว่าพลอยที่ผ่านการเผาหรือว่าการปรับปรุงคุณภาพ
พลอยที่ต้องเผาเขาเรียกว่าพลอยอะไรครับ
ก็พวกบุษราคัมพวกพลอยที่ขึ้นมาแล้วสีไม่สว่างมืดอะไร
อ๋อพอมันยังไม่สมบูรณ์เขาต้องไปปรุงแต่ง
ใช่ปรับปรุงคุณภาพด้วยการเผาใช่ครับ
ด้วยการเผา ทำอะไรบางอย่างใช่ไหมครับดังนั้นน่ะพลอยดิบดีกว่า
ใช่ครับ
พลอยดิบถ้ายังไม่เจียเนี่ย ราคามันจะเป็นยังไง
พลอยจะขึ้นอยู่ด้วยกันสามสี่อย่างสี่ประเภทนะครับหนึ่งคือว่าน้ำหนักของพลอยสอง
ครับ ครับ น้ำหนักเป็นอะไรครับ
น้ำหนักเป็นกะรัตครับ
กะรัตนะครับเหมือนเพชรมันเป็นเป็นหน่วยเดียวกันนะอ่าครับหนึ่งกะรัตพลอยประมาณสักเท่าไหร่ครับพลอยหนึ่งกะรัตราคา
ใช่ครับหน่วยเดียวกัน ถ้าพลอยดิบหนึ่งกะรัตจะมีราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพันบาท
ห้าพันห้าร้อยถึงหกพันถ้าสองกะรัตล่ะครับ
ครับ สองกะรัตก็ตกกะรัตละหมื่น
อ๋อนี่แพงขึ้นนะ
หนึ่งหมื่นบาทคูณสองก็เท่ากับว่าพลอยเม็ดนั้นจะอยู่ที่ราคา
อ่า
สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท ครับ
อย่างเม็ดเนี้ยเจียแล้ว
ใช่ครับ
เจียแล้วเม็ดนี้เราเป็นคนขุดเจอไหม
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับเม็ดนี้
เม็ดนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ครับ
ห้าหมื่นห้า
อืม
แล้วเม็ดถัดมาล่ะครับ
เม็ดถัดมานี่จะเรียกว่าเป็นพลอยสตาร์
ครับ
บุษราคำถ้าเราใช้ไฟส่องนะครับเขาจะมีดาวหกแฉก
อ๋อถ้าเอาไฟส่องปุ๊บมันจะขึ้นเป็น star เลยเป็นดาวเลยเออถ้าเอาตามเนื้อนะเออเม็ดไหนราคาแพงกว่าครับ
ครับเป็นดาวเลย ความหายากจะเป็นสตาร์บุตรครับ
อ๋อตัวนี้หายากกว่า
ใช่ครับ
แล้วราคาเขาเท่าไหร่อะครับ
เม็ดนี้จะหนึ่งแสนสามหมื่นบาทประมาณ
โอ้นี่แสนสามนะ แล้วเม็ดถัดมาล่ะครับ
เม็ดนี้คือพลอยดิบเขียวส่อง
ครับ
สีใบยางครับ
ครับ
เม็ดนี้จะอยู่ที่ประมาณสองแสนกว่าบาทสามแสน
โอ้นี่คือสองแสนแล้วนะครับ
โอ้เม็ด เล็กๆ
ครับ
เม็ดนี้สองแสนนะครับ
เนี่ย
ใช่ครับสองแสนห้าประมาณนั้นครับ
แล้วแล้วเม็ดนี้ล่ะครับเขาเรียกอะไรครับ
เม็ดนี้คือพลอยไพลินครับ
ครับ
ทุกเม็ดที่เราเอามานี่คือพลอย sapphire หมดนะครับ
ครับแปลว่าอะไรครับ sapphire
พลอย sapphire คือมีความแข็งเก้าโมลนะครับรองจากเพชรนะพลอย sapphire
อ๋อเอาความแข็งในความเป็นแร่เนี่ยเพชรเนี่ยแข็งสุดรองลงมาคือ
ครับ ใช่ครับรองลงมาคือพลอย sapphire
คือพลอย sapphire นะครับ
เม็ดนี้ไพลินนะครับไพลินดิบ ราคาหนึ่งล้านบาทเม็ดนี้
หนึ่งล้านบาท
เคยหายไหมฮะ
<laughs> แทบจะไม่ค่อยเอาออกไปไหนเลยครับ
ครับ
เม็ดนี้ชื่อว่าอะไรอะครับ
เม็ดนี้คือพลอยบุษราคำเขียวน้ำแตง
ครับ
เป็นพลอยดิบจากธรรมชาติเลยเม็ดนี้ไม่ผ่านการเผาเม็ดนี้น้ำหนักสิบห้ากะรัตครับ
สิบห้ากะรัตอย่าเพิ่งบอกราคานะครับ
ครับ
ขออนุญาตนำให้กรรมการดูใกล้ๆ
ครับได้
ดูดูดูการเล่นแสงก็เลยครับ
ผมผมเห็นวาวตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว
ใช่มันมันมันวาวมาตั้งแต่เมื่อกี้เลยครับ
ดูครับ
เอาตรงๆนะความความสีสันสวยกว่าเพชรอีกอะ
ครับ
ผมผมรู้สึกสวยกว่าเพชรนะ
อ่า อ่าใช่
มันเหมือนมิติมันลึกมิติมันลึกลงไปไหมครับ
ในใจผมนะ ใช่ฮะ
นี่คือถ้าหากว่าเราไปอยู่ในร้านเพชรร้านพลอยเนี่ยเขาจะมีวิธีการเล่นแสงเงาอ่ะ
ครับ
มันจะส่องประกายมาก เม็ดนี้ราคาประมาณเท่าไหร่อะครับเก้า
เม็ดนี้ราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทครับ
หนึ่งล้านสองแสนบาทสมสมราคาเขานะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วแล้วพลอยที่เราเคยขุดพบในจันทบุรีนะครับที่ผู้ใหญ่ล่ำลือกันเม็ดที่มีมูลค่าสูงสุดมันราคาเท่าไหร่ครับ
ก็ประเมินไม่ได้เลยนะ
ประเมิน เกินสิบไหม
เกินอยู่แล้วครับเป็นร้อยล้านนะครับ
โอ้ย ท่านผู้การครับเนี่ยครับคือทรัพย์สินที่อยู่ใต้ดินของเมืองจันทร์ครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับคือเขาเจียระไนแล้วเดี๋ยวจะนำพลอยดิบมาให้กรรมการได้ชมครับทีมงานครับพี่ซุปขอพลอยดิบครับ นี่คือพลอยก้อนดิบ
ครับ
เอ่อสองก้อนนี้ถ้าเราดูด้วยสายตานะจากจากคนที่ไม่มีความรู้นะพี่หอยกระโตคิดว่าเนื้อพลอยครับบนหรือล่างอะไรดีกว่าครับ
ครับ
น่าจะล่างฮะ
พี่หอยคิดว่าล่างโตคิดว่า
ล่างมั้งครับไม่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 รู้เรื่องเลยครับ
บนกับล่างอะไรคือเนื้อดีกว่ากันนะครับ
บนครับบนจะดี
บนใช่ไหมเออเพราะว่ามันดูพี่ซุปขออนุญาตนะครับ
อืมผิดทั้งคู่เลย
ครับครับ
ขอ
เพราะ
ได้
หยิบครับเพราะว่านี่ครับผมอาจผมอาจจะอยู่ใกล้ผมเห็นนะครับคือมันเล่นแสงครับ
อะไรครับ อ่
อืม
ใช่ไหมครับ
า
ตัวเขาเล่นแสงเลยตัวนี้เขาเรียกว่าพลอยอะไรครับ
อันนี้เขียวส่องครับ
เขียวส่องนะครับ
ครับครับ
คำว่าเขียวส่องแปลว่าอะไรครับ
คือว่าเราต้องส่องกับแดดครับจะเห็นเขาออกสีเขียวออกมาส่องส่องกับแสงครับ
ไฟฉายแรงๆส่องได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ได้ใช่ไหมครับ
ลองส่องดู
รบกวนก้าวช่วยส่องให้ทางบ้านได้ดูครับอ๋อเนี่ยครับ โอ้พอส่องแล้วเห็นประกายเลยนั่นหมายความว่าถ้าเจียเขาจะงามแบบนี้เลย
ครับ
สีจะใกล้เคียงแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับสีจะใกล้เคียงแบบนี้ครับ
นี่คือพลอยก้อนดิบ
ครับ
เอ่อถ้ายังไม่เจียนะครับเม็ดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าเม็ดนี้จะอยู่ที่ประมาณสองแสนบาทครับ
เม็ดนี้สองแสนครับ
สองแสนอืม
ส่วนส่วนก้อนนี้ใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าเยอะด้วย
ใช่ครับ
เอ่อก้อนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ก้อนนี้จะเป็นพลอยสตาร์สีนะครับหรือว่าเขาจะเรียกว่าสตาร์หลัง
ครับ ครับ
ก็ประมาณสองแสนห้า
ด้วยตัวเขาใหญ่กว่าเป็นเรื่องที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับเพราะว่า
ครับ
คนเมืองจันทร์เคยมาแต่ว่าเป็นทุเรียน
อ่าครับ
เอ่อนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มี นักล่าอัญมณีนำพลอยมาให้เราดูใกล้ๆนะครับทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างพลอยเมืองจันทร์นะครับเดี๋ยวทีมงานครับเรานำไปเก็บก่อนครับรบกวนก้าวอยู่ข้างโต๊ะเลยครับ
ความสนุกยังไม่จบครับ รับชมต่อคลิป สอง ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ